โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมนะกับ WISSANU นะผมซึ่งวันนี้นะฮะเรามาใน tier list ที่แปลกใหม่นะครับผมเป็น tier list ที่ไม่มีเกม ไม่ได้มีเกมเหมือนบีสเทพปรณะนะครับผมนั่นก็คือเป็น tier list อนิเมะนะครับผมตัวละครที่ผมชื่นชอบนะครับผมอันนี้บอกเลยว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมเป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับผมน้องๆเพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ละกันนะครับผมพอดีเห็นต่างประเทศเขาทำกัน ก็เลยอยากทำมั่งอ่ะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจัด tier list กันเลยนะฮะ ก็จะมีตัวที่สาวๆอยากได้เป็นผัวทั้งโลกนะครับผมแล้วก็จะมีตัวละครหล่อเท่อันดับ2แล้วก็เฉยๆแล้วก็ตัวประกอบนะครับผมแล้วก็ตัวที่คนเกลียดทั้งโลกนะฮะ ตัวที่คนเกลียดทั้งโลกครับผมผมจะไม่ขอพูดมากแล้วกันนะฮะผมสำหรับไอเด็กเวนี่นะครับผมอีเนี่ย สลิมนะ <laughs> แม่งยิงชาชาตายนะผมแต่ก็เท่าที่ดูมามันก็ต้องตายอยู่แล้วนะครับผมเขาเหมือนเขียนบทมาให้ตายนะผมสำหรับชาชานะฮะ โอเค ก็ น่าจะมีตัวเดียวนะผมสำหรับคนที่เกลียดทั้งโลกนะครับผม <laughs> อาจจะเพื่อนเกลียดตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผม <coughs> ส่วนตัวประกอบนะฮะตัวประกอบผมจะให้เป็น เจ้าเด็กนี่ละกันนะผมเป็นเพื่อนของกาบินะฮะ เป็นเพื่อนของกาบิแล้วก็ฟันโกผมจำชื่อไม่ได้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวหนึ่งโซเฟียนะฮะโซเฟียก็มาไปกี่ตอนก็ตายห่าแล้วนะครับผมแล้วก็นะครับผมคลิปนี้มี spoil นะมี spoil ตอนซีซั่น4 part ที่1นะครับผม โอเค ตัวประกอบเหรอ แล้วเจ้านี่แหละครูฝึกอะครูฝึกตัวประกอบอะเพื่อนๆว่า ผมมองว่า มันก็ยังแอบตัวประกอบอยู่นะโอเคก็ขอใส่ไว้แล้วกันนะครับผม ความคิดผมนะครับ ผมก็ดูไททันจนจบแล้วนะฮะ โอเคแล้วก็หมดกันเท่านี้นะครับผม โอเคเรามาดูถึง ตัวต่อมานะฮะ เฮ้ยเอานี้ด้วยปะล่ะ <laughs> ไอ้นี่ตายแบบงงๆนะครับผมมีคนเอาเก้าอี้ไปไว้ในห้องมันนะผมเก้าอี้ระเบิดนะฮะสำหรับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะ เป็นอันนี้เป็นแบบ เหมือนแบบเป็นคนที่สั่ง สารวัตรเป็นคนผู้อำนวยการทุกอย่างผมสั่งเป็นคนสั่งสารวัตรแล้วก็หน่วยสำรวจแล้วก็องครักษ์อะไรของเขานะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็มาไม่มาได้ตอนสองตอนก็ตายหาไปแล้วเนี่ย นี่ตัวประกอบไปตัวประกอบไป ตัวประกอบไปตัวประกอบไปเอาความคิดเห็นผมนะโอเคเรามาดูถึงตัวที่แบบเฉยๆบ้างนะครับผม ผมก็จะยกผบ.พิกซิตเลยนะผมมึงไม่มีอะไรเลยนะฮะมึงไม่หล่อนะครับผมคนไม่อยากได้นะมึงไม่หล่อนะครับ แต่ความแบบ เป็นผู้นำสูงนะครับสำหรับผบ.พิกซิตนะฮะก็ตัวต่อมานะครับผมก็ขอยกให้เจ้าตัวนี้แล้วกันนะครับผมเป็นไททันสัตว์ป่า ในตอนที่ซีกยังไม่ได้เข้ามาเป็นนะครับผม นะฮะตัวนี้ก็ถ้าไปดูประวัติก็คือจะเศร้ามากครับเศร้ามากครับที่ตัวเองอยากมาเป็นเพราะว่า จุดๆนะครับผมไม่บอก <laughs> ไปดูกันเองนะครับผมเพราะว่าไม่อยาก spoil เยอะเกินไปนะฮะ โอเคตัวเฉยๆก็คือ ตัวต่อมาก็เป็นผบ.มากัสแล้วกันนะครับผมผบ.มากัส ผบ.มากัสก็หล่อนะหล่อนะเฉยๆนะครับผมเฉยๆหล่อแบบใจหล่อไงแบบใจหล่อนะฮะ ตัวต่อมานะผมนิโคปองที่ผมคิดนะผมว่านิโคปองว่ะนิโคปองแบบเฉยๆนะครับผมเฉยๆไม่ได้ มีอะไรนะผมแต่ ตอนซีซั่น2อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญนะครับผมโอเคตัวต่อมานะฮะเฉยๆของผมก็จะมี นี่ครับผมฟันโก้นะครับผมตัวนี้ก็เฉยๆนะฮะไม่ได้หล่อเท่อะไรนะครับผม แล้วก็ตัวละครที่แบบว่าเฉยๆอีกนะฮะก็ยกให้ คุณว่าฟ็อกเฉยๆไหมไอ้ฟ็อกหาอะไรเนี่ย ผมว่ามันเฉยๆนะ ผมว่าอันนี้เป็นปลคิดถึงความส่วนตัวนะครับผมคิดต่างยังไงก็คอมเมนต์บอกไปกันได้นะฮะ เกมมองว่าเฉยๆนะครับผมมองว่าเฉยๆ ไม่ได้เท่อะไรนะครับมา EP ซีซั่น4นี่แม่งก้าวร้าวขึ้นเยอะนะครับผมแต่ก่อนยังน่ารักอยู่เลยนะผมเดี๋ยวนี้มึงก้าวร้าวขึ้นเยอะนะแต่มึงอยู่เอเกอร์ลิสนะครับผม <laughs> โอเคตัวต่อมากันเลยนะฮะเอาตัวนี้ดีกว่านะตัวที่คนที่ชาชาช่วยไว้ในซีซั่นที่2นะครับผมจำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะฮะ <laughs> โอเคตัวต่อมาเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็น เจ้าแม่หิวเงินนะครับผมอันนี้ก็ เจ้าแม่หิวเงินนะครับผมอันนี้ก็ จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะครับผมก็ถ้าใครจำชื่อก็โปรดเป็นไว้ด้วยกันนะครับผมก็คือประเด็นก็คือ ผมจะจำชื่อกับตัวที่มันเท่ๆนะ <laughs> ตัวที่มันออกมาแล้วมันดูโอ้ยเท่ว่ะส่วนมากจะจำอย่างนั้นนะตัวที่ออกมาไม่เท่จะไม่ค่อยจำแต่จะจำหน้าไว้แล้วก็จำ บทบาทของเขาไว้แค่นี้ โอเคมาเริ่มตัวต่อมากันเลยนะฮะตัวต่อมาผมก็ จะยกให้ตัวเฉยๆเอาเป็น อะไรดีนะฮะเป็น อันนี้ละกันนะครับผม นี่ละกันอันนี้เป็น ผู้คนใหญ่คนโตของหน่วย สารวัตรทหารนะฮะเป็นหัวหน้าเหมือนเออร์วินนะใช่ครับผมเป็นเหมือนเออร์วินเลยนะฮะ หมดหรือยังนะฮะสำหรับตัวผมน่าจะ หมดแล้วนะฮะอ๋อจะมีตัวหนึ่งครับผมยูมีนฟิกนะครับ ตัวนี้ยูมีนนะครับผมไม่ใช่ยูมีนฟิกนะฮะนะครับผมยังไม่ปรากฏในซีซั่นแรกนะฮะแต่ซีซั่น2แกคือ key หลักของหนังเรื่องนี้เลยนะฮะแนะนำว่าให้จำแกไว้ดีๆนะครับผมแกคือ key หลัก key ตัวปิดปัญหาทุกอย่างนะฮะ อ๋อนี่ก็มีตัวนี้เฉยๆนะผม ทุกคนเป็นเด็กที่ มิคาสะช่วยไว้นะครับในตอนซีซั่นแรกนะฮะ แล้วก็ตัวต่อมานะผมก็เป็นไอ้ตัวนี้ดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นอยู่ในแก๊งเยเกอร์ริสนะครับผม ตัวนี้ก็ ไม่เท่ไม่เท่เป็นผู้หญิงยังไม่เท่เท่าไหร่ยังไม่เท่ยังไม่มีบทบาทที่แบบ อุ้ยเท่เลยไม่มีนะฮะ โอเคมาดูตัวละครหล่อเท่นะครับผมอันดับที่2ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมขออีกตัวหนึ่งของเฉยๆนะนิโคโลนะนิโคโลเฉยๆนะ ไม่มีอะไรนะฮะ แต่ก็แอบหล่ออยู่นะแต่ก็ยังเฉยๆอยู่นะครับผม โอเคเอาเฉยๆก็มีเท่านี้แล้วกันนะฮะ มาตัวคราวนี้ก็จะเป็นตัวละครหล่อเท่กันแล้วนะฮะความคิดเห็นส่วนตัวนะย้ำอีกทีนะครับผม โอเค ตัวที่ผมคิดว่ามันหล่อเท่นั่นเหรออันดับที่2นะฮะผมขอยกให้แอนนี่ เรออนฮานทำไมผมยกให้เป็นอันดับ2นะผมเพราะว่า แกยังไม่มีบทเท่าไหร่ในซีซั่นนี้นะครับผมแกยังเป็นแค่ หุ่นนิ่งๆให้อามินพูดนะฮะแค่นี้แหละครับผม <laughs> ตัวต่อมาฮะผมพ่อชาชานะผมชอบแกมากนะครับผมชอบแกมากตอนที่แกบอกว่า ตอนที่แกจะฆ่ากาบินะครับผมแต่แกบอกว่า ลูกยังไงก็ต้องไปตายอยู่แล้วนะเหมือนแกรู้ดีนะเหมือนแกรู้ว่าลูกยังไงก็ต้องไปตายแล้วแกก็เลยไม่เอาเรื่องกับไอเด็กเปรตนี่นะฮะ <laughs> เกลียดมันมากเลยมึงดูอะ <laughs> โคตรสะใจตอนแม่งโดนกระทืบเลยนะฮะ โอเคตัวต่อมานะครับผมขอยกให้อุ้ย ดูเหมือนว่าโค้ดเนี่ยมันต้องอยู่ในโหมดเฉยๆนะ โอเคผมลืมขอโทษด้วยนะ โค้ดก็คือยังเฉยๆอยู่ยังไม่มีอะไรนะยังไม่มีอะไร นะแต่ต้องรอกันต่อไปนะครับผม ต้องรอกันซีซั่น2นะฮะผมก็ดูซีซั่น2มังงะจบแล้วนะ แต่ก็ไม่ spoil ละกันนะครับผม โอเคมาดูกันตัวต่อมานะผมยกให้อามินละกันนะครับผมอามินก็เป็นตัวละครหล่อเท่อันดับที่2นะครับผมก็ตัวนี้ก็ มาซีซั่นนี้ก็คือเท่ขึ้นเยอะนะครับผม ปกบะ character นี่แบบ โคตรโดนใจอ่ะคือแบบหล่อนะครับผม ตัวต่อมาก็ เบลทูธนี่มันไม่มีในบทนะครับแต่ ผมก็ยกให้มาอันดับ2แล้วกันเพราะว่าติดใจจาก ซีซั่น3ซีซั่น2ซีซั่น1นะครับผมเพราะว่าแกค่อนข้างจะเท่นะฮะ โอเคต่อมาก็คอนนี่ครับผม คอนนี่ก็เป็นตัวที่แบบเหมือนโง่ๆนะผมแต่เก่งนะเป็นตัวที่พลิ้วไหวมากครับผม นี่แหละแค่นี้นะฮะ ตัวต่อมานะครับผมขอยกให้ กิชาเยเกอร์แล้วกันนะกิชาเยเกอร์ก็เป็นพ่อของ เอเรนนะครับผม ก็ไม่มีบทนะครับผมแต่ด้วยความที่แบบไปพอไปรู้ประวัติอะแม่งแบบเป็นตัวที่แบบ <laughs> หากินกับลูกนะมึงอะ <laughs> แต่มันก็เท่นะมันเท่นะมันเท่มากนะครับผม ช่างมาละกันนะครับผม ตัวต่อมาก็จะใส่ให้แบบไวๆเลยละกันนะครับวิลลี่ไทเบอร์นะครับผมวิลลี่ไทเบอร์ครับตัวนี้ก็ เป็นคนของไทเบอร์นะครับผมหรือเป็นคนของไททันคอสงครามนะฮะ ต่อจากวิลลี่ไทเบอร์นะผมก็คงไม่พ้น ไททันคอสงครามนะผมตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะครับผมเพราะว่าแกออกมาแกก็ ผมตอนแรกผมไม่รู้ไงแกออกมาแกแปลงร่างเลยผมก็อ่ะเหี้ยชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคช่างมาละกันนะครับผมตัวนี้ก็เท่นะแต่บทน้อยไปหน่อยบทการต่อสู้น้อยไปหน่อยจริงๆนะผมถ้าเพิ่มแบบว่าแบบสู้บูบูเดือดๆเนี่ยมันจะมันมากนะครับผมบทต่อสู้น้อยไปหน่อยนะผมข้อเสียนะฮะ ตัวต่อมาก็เออร์วินละกันนะครับผมเออร์วินเป็นตัวที่ไม่มีบทนะไม่มีบทในซีซั่น4นะฮะแต่ด้วยความหล่อเท่ของแกด้วยความที่แบบว่า ซีซั่น1ถ้าอยู่ซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3ผมให้เป็น tier แบบตัวที่สาวๆอยากได้เป็นผัวแน่นอนนะครับผมเพราะว่าแบบ โคตรได้อะคือเขาโคตรได้อะความที่แบบว่าแบบเย็นชากับเพื่อนร่วมทีมอะโอ้โหแม่งโคตรดีนะผมแม่งรู้สึกแบบ คนแม่งดูแข็งแกร่งนะฮะ ตัวต่อมาผมขอยกให้ ซีก ยูมิวนะยูมิวก็ไม่มีอะไรนะ ยูมิวผมก็จะไม่ขอพูดแล้วกันนะผมก็พูดจากซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3ก็คือมันเท่ มันก็เท่นะครับผม มันอยู่แค่ซีซั่น1ซีซั่น2นี่หว่าซีซั่น3หายตัวไปแล้วนะผมโดนแดกไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเคพูดถึงซีกดีกว่านะผมซีกนี่แบบ พลิกผันนะพลิกผันถือว่าพลิกล็อกกันน่าดูนะฮะเพราะว่า แกเป็นตัวบงการทุกอย่างเลยนะฮะผมก็จะไม่ขอเล่าไปมากกว่านี้นะครับผมแนะนำว่าไปดูก่อนนะผมไปดูอนิเมะให้จบก่อนละกันนะครับผมไม่ขอ spoil นะฮะ โอเคตัวต่อมาก็คริสต้าแล้วกันคริสต้าก็เป็นตัวที่แบบ ไม่ได้หล่อเท่แต่น่ารักนะน่ารักมากนะครับซีซั่น4นี่แกแบบ ไลเนอร์บอกอยากขอแต่งงานนะครับผมไลเนอร์บอกผมมาเลยนะฮะ <laughs> ไลเนอร์บอกอยากขอแต่งงานเลยนะครับผม โอเคตัวต่อมาเลยนะฮะ ก็จะยกให้ฮันจิ แล้วกันนะฮันจิก็เป็นตัวที่แบบว่าจากซีซั่นที่แล้วเนี่ยแกจะดูเป็นคนที่แบบว่าตลกเฮฮามากครับผมแต่พอมาในซีซั่นเนี้ยแกต้องยกทุกอย่างนะครับผมเออร์วินเหมือนแบบให้แกแบบพอเออร์วินเสียไปนะผมแกก็ต้องขึ้นมาเป็นทุกอย่างของทีมนะฮะกับรีวายนะครับผมซึ่งก็ทำให้แกปวดหัวมากครับผม ก็อย่างที่ว่านะครับผม ฮันจิก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผม โอเคเรามาดูกันที่ ตัวที่สาวๆอยากได้เป็นผัวทั้งโลกนะฮะ สำหรับตัวผมนะสำหรับตัวผมคิดนะก็ผมจะยกให้ตัวที่แบบ ไม่ค่อยมีอะไรก่อนเลยเดี๋ยวผมขอเอาตัวละครหล่อเท่อันดับ2กับไอ้นี่ก่อน ชาชา แล้วก็นี่ละกันเยเลน่านะครับชาชาเยเลน่านะครับชาชาก็ มาออกมาไม่ได้กี่ตอนนะผมก็ลาโลกไปซะแล้วนะครับแต่ด้วยความที่แบบแกยังน่ารักอยู่นะแกยังน่ารักสำหรับผมอยู่นะฮะ แกก็เลยยังติดอันดับนี้อยู่นะครับผม <laughs> โอเคตัวต่อมาเลยนะผมก็คือเยเลน่านะฮะเยเลน่าก็ เป็นตัวที่ เท่นะเท่มากครับผมเท่มากเป็นตัวที่ผู้หญิงนี่ดูเท่มากที่ชอบเอเลนเยเกอร์เป็นพิเศษนะฮะ <laughs> เท่มากครับผม แล้วก็เป็นตัวแบบบงการทุกอย่างการพูด โกหกผสมกับความจริงนะผมทำให้เขาจับทางไม่ถูกเลยนะฮะเป็นกูก็จับทางไม่ถูกนะครับผม โอเคก็ขออีกตัวหนึ่งละกันนะครับผมสำหรับตัวที่หล่อที่อันดับที่2นะครับขอยกให้แกเลียสละกันนะแกเลียสก็เป็นไททันกามนะฮะ เป็นไททันกามที่ ตอนแรกมาอย่างเก่งเลยแต่พอเจอคนคนหนึ่งไปนะแกกลายเป็นง่อยแดกนะไอ้สองคนนี้เมื่อเจอสองคนนี้ของเอ็กเคอร์แมนไปแกง่อยแดกง่อยแดกทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ ได้แต่ยืนนะครับผมแต่มันก็ยังหล่อเท่นะผมเป็นตัวที่ไวมากนะฮะ โอเค มาพูดถึงตัวที่สาวๆอยากได้เป็นผัวดีกว่านะฮะก็คงจะเหลือแค่นี้แหละนะผมแต่ผมจะพูดเรียงตัวเลยละกันนะผมตัวแรกผมขอยกให้แจนละกันนะแจนคริสเตียนนะฮะ ทำไมถึงยกให้แจนนะผมบอกเลยว่าแจนซีซั่นนี้แม่งดูแบบ ดูขรึมขึ้นเยอะดูแบบเป็นผู้ใหญ่มากอะจากซีซั่นหนึ่งที่มันแบบว่าแบบปกเปียกอยู่เลยนะครับผมแต่ซีซั่นนี้แม่งแบบเป็นผู้นำอะเป็นผู้นำที่แบบโคตรดีโคตรเท่อะ คือถ้าไม่มีอาร์มินก็มีแจนเนี่ยนะครับผมเป็นผู้นำที่แบบว่าคอยสั่งการทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะฆ่ากันไปทำไมนะครับผมรอบตัวแจนบอกนะฮะ ตัวนี้แม่งน่าเป็นพระเอกมากกว่าพระเอกกูอีก <laughs> โอเคครับผมตัวต่อมานะผมขอยกให้พีคแล้วกันนะผม พีคเป็นตัวที่น่ารัก น่ารักแบบ กูโคตรอยากได้เลย <laughs> น่ารักครับน่ารักจัดนะผมน่ารักมากนะฮะ แล้วน้องแกยังแบบ มีฉากหนึ่งที่แกบอกว่าแกอยู่ในไททันมา4 เดือนนะและแกก็ยืนสี่ขานะบอกถนัดมากกว่าในร่างนั้นนะครับผม <laughs> ตลกจริงนะครับผม โอเคตัวต่อมานะฮะตัวต่อมาผมขอยกให้ ไรเนอร์นะผมไรเนอร์ถึงแม้ซีซั่นนี้แกจะดูขี้ขลาดนะผมแต่ในสายตาผม แม่งโคตรเท่นะครับ ไรเนอร์เป็นคนที่เท่มากครับผมเท่แบบ เท่ระเบิดอะซีซั่นนี้ผมมองเลยมันแบบ ถึงมันจะฆ่าตัวตายไปหลายครั้งนะหน้ามันจะเวอร์ไปหลายครั้งนะแต่ ผมชอบความเท่ของมันที่แบบว่าเข้าไปช่วยแกเลียสอะไรพวกนี้อยากอยู่เพื่อเด็กๆอย่างเงี้ย ยอมรับความผิดตัวเองเงี้ยแบบไม่น่าเข้าไปเลยนะครับคือบทแกเยอะมากครับผมซีซั่นนี้นะฮะ โอเคตัวต่อมาผมขอยกให้3ตัวทีเด็ดนะผมยกให้มิคาสะก่อนเลยมิคาสะเป็นตัวที่ ซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3ซีซั่น4ไม่มีแผ่วนะครับผมแม่งยังโหดทุกซีซั่นนะมันโหดมากครับผมแม่งสู้กับไททันคอสงครามได้แบบโคตรเดือดอลังการงานสร้างนะฮะ ก็เท่เลยนะผมสัญชาติเอเคอร์แมนของแกให้ตระกูลเอเคอร์แมนของแกนะครับผมแต่ซีซั่นนี้จะโดนเอเลนทำร้ายจิตใจไปหน่อยนะครับผม <laughs> ตัวต่อมาก็เลยนะผมก็คือตัวร้ายนะผมไม่ใช่นะครับอันนี้คือพระเอกนะผมที่แม่งเล่นเป็นตัวร้ายแต่แม่งก็แบบ ตอนที่แม่งมัดผมอะโอ้โหแม่งเท่จัดนะผมแล้วก็ตอนที่แม่งออกมาผมชอบตอนที่มันออกมาตอนเจอกับไรเนอร์สุดแล้วนะพีสเดิร์ดอะแม่งดูเท่มากครับผม แม่งแบบแล้วแม่งผมแม่งแปลงร่างนะมันดูแบบเฮีย มาแล้วว่าพระเอกกูแต่ทำไมมันเฮียมันเลวจังวะ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งครับผมที่ไททันก้อนสงครามกำลังจะแปลงร่างนะฮะก็คือแม่งต่อยหน้าเลยแม่งเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมเลวจริงๆนะมึงอะ <laughs> แต่มึงยังหล่อเท่นะมึงยังหล่อเท่เป็นตัวที่สาวๆกูเชื่อว่าอยากได้เป็นผัวทั้งโลกนะฮะ โอเคตัวต่อมานะผมขอยกให้เจ้าพ่อแห่งวงการสุดหล่อที่สุดในเรื่องนี้แล้วก็ที่สุดในอนิเมะที่ผมชอบทั้งหมดทำไมผมพูดอย่างนี้นะครับผม รีวายเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในอนิเมะบนโลกนี้ที่มีมานะครับผม ด้วยความที่แบบ แกโคตรหล่ออ่ะ นะครับผมแล้วซีซั่นนี้แกแบบ ตอนแรกเหมือนไม่มีอะไรเหมือนจะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแต่พอได้เจอกับ ไอ้เจ้าซีกนะครับผม เจอเจ้าซีกไปเท่านั้นแหละ โอ้โหแม่งโดนหั่นเป็นไส้กรอกเลยนะครับผมแม่งผมโคตรชอบฉันว่าแกก็เป็นได้แค่ไอ้หน้าหนวดที่นั่งอ่านหนังสือไปเฉยๆแกคิดว่าจะหนีฉันพ้นเหรอ แม่งโคตรก๊อตอ่ะ แม่งไปดูฉากนั้นนะผมแม่งโคตรมันนะผมชอบมากนะฮะ ตัวต่อมาตัวนี้ยังไม่มีบทนะผมยูมินฟิกแล้วผมก็จะยังไม่พูดถึงมันนะผมแต่ผมจะใส่มาในตัวละครที่ นี่ละกันนะผมแต่แกเป็น key หลักของเรื่องนี้เลยนะฮะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผมอาจจะมีเนื้อหา spoil นะผมแนะนำนะผมไปดูก่อนแล้วค่อยมาดูผมนะผมการจัด tier list นี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะผมความคิดเห็นส่วนตัวนะผมไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะฮะถ้าใครแนะว่ามันไม่ถูกยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยล่ะนะครับผม โอเคนะครับถ้าใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ซีซั่นหน้าสำหรับซีซั่นนี้ เฮ้ย EP นี้นะผมซีซั่นไม่ใช่ติดไททันแล้วเนี่ยนะครับ EP นี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ